ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับ Tamagotchi ที่เสียบเอ่อไอเทมรุ่น Melody Land นะคะ วันนี้เราจะมาแต่งงาน อ่า แต่งงานยังไง อ่า เราก็จะไปที่ประตู เราจะไปออกไป มี มีหลายส่วนนะคะ เดี๋ยวนี้จะโชว์ที่ Matchmaker ก่อนว่ามันอยู่ที่ไอเทมไหน อันนี้เลย ปุ๊บ ถ้าโตเต็มที่แล้วนะคะ เอ่อ รายการปลดล็อกก็จะปลดล็อกนะคะ ให้เรานี่ เราไปถึงแล้วจะมีหัวใจน่ารักน่ารักนี่ คุณป้านี้ก็เป็น Matchmaker เดี๋ยวเขาก็จะเอาหนุ่มๆมาให้เลือก ถ้าเราถูกใจเราก็เลือก ถ้าเราไม่ถูกใจหนุ่มๆเราก็ออกเลย เฮ้ย ตัวนี้น่ารักดีนะเนี่ย เอาไหม อ่า ตัวนี้ก็ไม่เลวนะเนี่ย เฮ้ย แล้วยังกับแต่งกับตัวนี้ไปเนาะ เดี๋ยวดูซิมีคนไหน มีหนุ่มๆคนไหนหล่ออืม อันนี้ไม่ถูกใจ น้องเราก็หน้าแดงตามปกติ เดี๋ยวดูซิ เอ๊ะ ตัวนี้ก็ไม่เลวนะ อ่า สงสัย อ่า โอเค อ่า ก็จะมีหนุ่มๆมาให้เราเลือกสามท่านและ อาจูมาก็จะออกมาใหม่ว่า อ่ะ เอายังไง นะคะ เดี๋ยวก็จะมีมาให้เราเลือก ก็มีคุยกัน ก๊อกแก๊ก ก๊อกแก๊ก อ่า เลือกยังไงนี่ เราก็กด ตืด ตืด เราจะเอาตัวนี้ เราก็เลือก แล้วก็เลือกช้อยบนนะคะ ปึ๊ด อ่า เขาก็จะมีคุยออกเดทกัน อ่า กระพริบตา รักกัน เอาแล้ว คราวนี้ หัวใจดิ้งดัง ดิ้งดังแล้วค่ะ นี่ เนี่ยแหละ รักกันแล้ว เดี๋ยวเราจะได้แต่งงาน แล้วก็มีน้องเล็กๆออกมาให้ดู อ่า โอเค นี่แหละ แต่งงานแล้วค่ะ อืม เขาก็แฮปปี้ดีดากัน ก็แก๊กก็แก๊ก ไปสวนกัน น่ารัก น่ารัก อืม มีให้ของขวัญกันและกัน อ่า ดีใจ อ่า เราจะแต่งงานกันแล้วค่ะ นี่ ต่างคนต่างให้ของขวัญกันและกัน มีทะเลาะกัน อ่า เข้าโบสถ์แต่งงานแล้วค่ะ เป็นอันจบเกมน้องตัวน่ารักตัวนี้แล้ว เดี๋ยวมันจะ แล้วเราก็จะมีเบบี ซึ่งเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ดูในไม่ช้าเนี่ยค่ะ อ่า ลูกน้อยมาแล้วค่ะ อ่า เราก็จะมาลุ้นต่อไปว่าน้องนี่เป็นหญิงหรือชาย แต่ถ้าทางจะเป็นผู้หญิงนะคะ มีโบเนี่ย คุณแม่เขาโยนใหญ่เลย ค่ะ เดี๋ยวก็จะสักพักหนึ่งก็จะเป็นเบบีอย่างเดียวแล้วค่ะ อืม อืม คุณแม่โยนลูกน้อยขึ้นลงไปมา อ่า เอาน้องนอนด้วยนะคะ แล้วคุณแม่ก็บายบายแล้วนะคะ เดี๋ยวดูนะ เอาละ ค่ะ คุณแม่ไปละ อ่า นี่ก็จะเป็นการเริ่มต้นตัวต่อไปที่เราจะเล่นนะคะ สังเกตยังไงดี กดชึบ อ่า มีแต่ความว่างเปล่า เราก็ต้องเริ่มเลี้ยงน้องใหม่เลย โอเค วันนี้จบเท่านี้ก่อนนะคะ เรื่องแต่งงานของ Tamagotchi ค่ะ